อืม
แต่ว่าดอก
เจ้าเกย
ติดวัดจางตุกลามสุกระยะเจ้
อืม
แต่อันตมู
อันตะแกเนี่ยคือทำตัว
ไอ้โอ้ยเจ้าไปทำเดิน
มาเขาสิกลับมาย้อนถามอีกทีจักโมงบัดนี้
ใส่โมงก็มาตึกมันนี่
แม่นไปจักบ่ถือก็ดีแล้วน่ะ
มันพลาด
สี่โมงครึ่ง
มันพลาดห้าโมง
กลับหัวกลับหาง อ้าว
ได้
มันยัง
มองระวังระวังมีของดี
ใช่ มีของดี
โดยแม่โต
เลยสบาย
โดยโดยโดย
ยังทันมา
สบายดี
หึ
แล้วยังมาทันนะไปไหน
มันมาบ่
ยัง
เอ้า ตูปีบ่อยู่ แล้วนอนกระจูดอยู่มั้ยจ๊ะ
ใช่
ฮะ
เราขึ้นไหนเรา
ได้มากดดูเด้
นอนผักของใหม่บ่ อืมมาขามมันลกดีเนาะ ใช้ของดีได้ใช้
อันนี้อันนี้ไหม
เมื่อ ใช้ไปทัวร์ถือกินนี่
กูได้
คือ
แม่นระวังที่ให้ระวังนะเด้อได้ระวังนะ
โรงงานชิปันเก็บหนูจังไหนมาได้
แต่วันชีวิตกีบ เท่าไรเท่าไรเท่าไรเบิ่งหาเบิ่งหา
ชิปันเก็บจะชื่อกินยัง
หน้ามองอ่ะ
ว้าคือคือทัวร์ถือว่ะ
โอ้ยกูเห็นเข้าใจเราอยากได้จะโดนพุ่น
เออ
อย่างเลย
เราไปกูชองเทือเราว่าโอ้ยอยากได้เลยเออเดี๋ยวกูบอกว่าโอ้ยอย่าไปชอบแพง
ใช่เท่าไรนะ
เดี๋ยว
เท่าไรเท่าไร
สิบพันมาสามพันมา
อ่ะตัดตึกนะคะชื่อชื่ออยู่ในบุญปะ
อืม
แสนหนึ่ง
อุ่นอยู่เท่าไร
แสนหนึ่ง
เท่าไรเท่าไร
แสนปลาย
ปลายเท่าไรแล้วก็
ไปห้าสิบ
แสนห้า
แสนห้า
<laughs>
มาเดี๋ยวให้
ไหนชี้โมง
ก็
ชี้โมง
ชี้โมงมาเจ้าอะไรคือ
จักจัก อ้าวอ้าวจักมุ้งน่ะใส่มึงด้วยใส่เพิ่นเด้
หลายโมงมั้ย
วงกระไป เจาะโมงนั่นถอนตะเกียนหรอ
ที่กัดยางนะ
อืม
จะเอาก็ฮะ
เฮ้ย
คืออะไรเจ้าคือยาวา
ใส่มุ้งเบิ่งมุ้งก็เป็นบ่จัก
เจาะสำเร็จอะไรสำเร็จ
เหม็นไหมมันเกิดว่า
โอ้ วินขี้ตี
อืม
แต่ว่าดอก
เจ้าเกย
ติดวัดจางตุกลามสุกระยะเจ้
อืม
แต่อันตมู
อันตะแกเนี่ยคือทำตัว
ไอ้โอ้ยเจ้าไปทำเดินกูเจ็บไปเลย
อืม อืม อ่าคนอื่นกล่าวทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซีเบิดจุกูสู่คน
เลย
เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางลาวตามประเทศทั้งนั้นครับยินดีต้อนรับ
นักกระทัดต้นอันไหนตันตี
สู่ช่องนอนพาเพลินคือเก่าพี่น้อง
ไอ้ทลังลังนะ
ตอนนี้มาหาไม่ตู้ปีพี่น้องแต่บ่บ่เห็น
ก็ช้ำนะ
บ่เห็นคน
ช้ำ
ใช่อันนั้นมันได้หานะ อันตัวล็อกอันนี้มันได้หา
ตลกอันนี้
เอ
หนาเขาไหน
อศพข้างใน
ทำไมได้
ป้าเถอะ
โอ้โห
เออ
อ่ะป้า
อืม
โอเคตัวยาว
เบิ่ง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 อ่ะ เบิ่งอ่ะ จะจะคือมุกขนมนั่น
อ่ะยังเป็นแบบนี้ซื้อลุง
ฮะ เออ เป็นได้คือมุกขนมแล้วคือเนาะ
คือก็อยากได้อยู่แต่ว่าคือไม่อยากได้สีตัวนี้มัน
เป็นโมงขนมจาก
งามเฮาฮะ
เออ
โมงในสี่โมง
เฮามักสีด
นาทีมันพู
คือจะมัก
สี่โมงครึ่ง
คือจะมักดูสีอ้ำอ้ำ
นาทีบ่ถึกอ่ะ
ตะครึ่งเท่าไหร ฮะ
ใส่เบิ่งเบิ่ง
มักสีอำสีอำด้วยมันบ่มีมีแต่สี
เบิ่ง ออกบ่ด้วยออกบ่ด้วย
ไอ้
ทาง เมตู้ว่า ชิบชองปีเห็นโตไปได้
หกปี
หกปี
เออไปเพิ่มไม่ได้ได้เลย สี่โอ้สี่โมงครึ่งถืออยู่ถืออยู่ นี่เด้ นี่เด้อ โมงครึ่งอยู่นี่นี่เลขหกนี่
เออนี่
เลขหกเลขหกกับสี่โมงครึ่ง นี่นาทีมันกัดนี่
นาที
อันนี้อันเป็นเม็ดเป็นเม็ดน้อยๆนี่
จากนาทีเท่าไหร่เนาะเฮาบ่รู้จัก
สี่โมงครึ่งตอนสี่โมงสามสิบนาที
จากนาที
สี่โมงสามสิบนาที
สามสิบแม่น
แมน
เออ สามสิบในเลขหกวะนี่
เออเลขหก
หกครึ่งเนาะ
หกครึ่ง
เออ
เลขหกนั่นเลขหกนั่นสามอัน เลขหกฮอดเลขหกมันครึ่งครึ่งชั่วโมง
คือมองขนมอะไรล่ะ
คือแหละ
โอ้
เออสี่แสนห้า
ย
ซื้อแชนไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนก็ตาย
อืม อืม
จ้ะ
ยังคือเฮ็ดยังนะ โอ้ อืม
แว่นไม่โตเลย
โอ้ ไปเบิ่งเงินนับเลย โอ้ยของดีบัดนึกว่าได้
อ้าวดีใจเด้อได้ทำไมจ้ะ
ดีใจป่ะ เออบ่อยู่ดีเนาะ คนใดกึ่งดึง
โม
ก่อนเฮ็ดกิน
เลยสิเมื่อนี่เนาะ
เออ
กี่โมงวันห้าโมงใช่ไหม
ห้าโมงโอ้เขาบอกคำได้มั้ง
ห้าโมงหกโมง
เอ๊ะเดี๋ยวถ่ายทางประตูก่อน เขาบอกคำได้มั้งนี่เมื่อคืนนี้เขายังเสียว
ประตูยังนอน
เสียวหลังจ้อยจ้อยคืนนี่
เอ้ยมาเป็นยังนึก
ฮะ
จะไหน
โอ้
ได้แล้วมีอาหารมาด้วย
เออ ตู้โอ้ ได้ยังตู้นะ เออโดยสบายดีดีตู้เด้อ มาแต่หน้าบ่อยนะ อืม
คะแนน
บองยายาดอง หักไม่หักยาแล้วเนาะ ขาดหนาว เออ
อันนั้นตะวันจู่
ฮะ
เออ
มี
ว่า
ปกตินอนจูแต่ชีโมงมันเตะดอกมันเจอมาอะไรชดาวอะไร
ไป
เออปกติชีโมงนอนจูไว้
สามโมงสามโมงอยู่นอนจู้
อืม
ทางอันนี้ยันมันยังอยู่ เข่าเหยียบเข่าแล้วก็เมื่อต่ำ
โอ้เหยียบเข่ามาตำ
เออ วันนี้ก็เราต่ำเข่า
อืม วันนี้ตำเข่าบ่นะ เออตำมื้อนี้มาตำมาอีก
ไม่ได้ไปชี้เขา
อืม บ่ได้ฉี่ไม่ได้ตำเอาติ เอา
ต่ำ อันยังบ่ทันเข้ายังบ่ทันแห้ง
เออ
บ่ทันแห้งแล้วมันบ่นี้หันบ่ ต่ำมันสิได้หน่อยเดียว
เขาบ่ทันแห้งติ
อ่ะ ว่าจะขี้
ได้หลายบ่ข้าวปีนี้
โอ้ยลายเพียงมัน อัน มันเป็น ผัก พอมเฮาอันนี้มันยังออกอะไรมาเนี่ยแต่จะเป็นมันเป็นผักแดงผักแดงแต่จะเป็น โมเป็นมันไม่ได้เป็น
อื
บ้านนี้บ้าน
ม
พอมันยังออกหันมันเป็นงับเลยแล้ว
อืม
แบบนั้น
บัดนี้ อันนั้น เกี่ยวนี่ยังบ่ทันแล้วติ
อืมยัง
ฝนกับพ่อฝนเนาะ
อ่ะ
ใครอยู่มื้อนี้แดดเนาะ
เออมูนี่ได้
มื้อนี้แดดแน่พี่น้องมื้อนี้ว่านี่ก็บ่ตกแต่ว่าครึ้มวานเนาะ
ตกเหรอเออ
คือสิเช้าเลยบัดนี้ขาดมิดเลยแหละ
จ้ะ
คำตกก็ตกพายุเลยแหละ
เออขยุได้ข่าวว่ายังขยุยังมา
อืม
เนี่ยนะ
เออค่ำแล้วน่ะมามื้อนี้เนาะ
อ่า
เออมาบ่พอเนาะ
บ่ บ่คำน้อง ยันมันให้เมื่อเพิ่นบางเทื่อเพิ่นให้เมื่อแต่เว้นทางว่ายันมันไปหากินกับไผ่จากน้ำมัน
อืม แล้วจังได๋อีก มื้อสองมื้อนี่ช่างเพิ่นสิมากบไม้เด้เนาะ
อ่า จักน้ำเพิ่นแล้ว
อืม หากมองได้บ่งอีปลูกเฮือนเพิ่นแท้ บ่งอีปลูกเฮือนเพิ่นแท้แท้ๆนี่นะปลูกดีๆนี่
นี่นี่
บ่คอกงัวอั่นบ่
เออยังมางออกอะไร
เออ
ยังมางออกหมดอันนั้นเบื้องนี้เบื้องนี้แหละมางแหละพวกนั้นนะนี่ มันเถื่อยานมาในหันจะพกมอนเฮือนมันนะ
เอออนาคตมื้อหน้ามื้อหน้ามื้อในไปเนาะ
อืม อ่านี่ได้เช้าเพิ่น
อืม ปลูกบ่คอกงัวนั่นให้เราติ
อืมได้
อืม สิได้ม้างหัวอันออกเนาะ
มาเบื้องนี้
อืม เบื้องไหนม้างนี่
เบื้องอันนี้เบื้องเฮานี่
เบื้องเบื้องข้างนี่บ่
เออข้างเบื้องนี้เบื้องนี้เบื้องนั้นนั่นก็บ่ได้มางเนาะเบื้องนั้นหันมางมางเบื้องนี้ออกหมด
เออข้างอันตัวนี้เนาะ
อืมข้างเฮามาแต่นี้แต่เบื้องนี้แล้วก็เบื้องนี้แล้ว
โดยโดย อื
มันปกยาหนึ่งบาท
ม พวกขนามาสิเนาะ ขนามาทั้งเหล่าเนาะ
เออเบื้องนี้
โอ้
หน้าแบบนี้ทั้งหมดแบบนี้
อันนั้นเฮือนเพิ่นสลังตัวน่ะบ่มีคนอยู่บ่น่ะ
บ่แล้วเฮือนนี่เฮือนนี่คอยอันนี้ พวกเรียกนี่
เออ เพิ่นเคย
คอยชู
เคยสู้
แล้วก็อยู่นั่นอยู่เฮือนต่างนี่เด้เฮือนอันนี้
เออนี่นี่เฮือนไปเฒ่าเพิ่น
เอออันนั้นเฮือนเขาเขาพูดไป กรุงเทพพูด
โอ้เพิ่นอยู่กรุงเทพบ่น่ะ
อยู่ อยู่พุ่นแล้วเขาไปรับจ้างทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
ลูกอันก็ป้าไว้ให้แม่เฒ่านี่
เออลูกป้าไว้แม่
เออพ่อแม่ลูกอันสามคน
อืม
ป้าไว้ในนี่
ป้าไว้ใครอยู่เนาะเรายังยังรู้จักหาเงินหาครับเนาะ
เออ
ก็ดีอยู่ อืม
นอน
ฮะแต่สิเมื่อแล้วจะมามากับบ่เห็นไปตู้เพิ่น เด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีแม่งเด้อตู้เด้อ
เอออยู่ดีแม่มาอื่นมาอื่นอีกครับยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
น้อยเฮาบอกแล้ว
โดยโดยโดยว่าเดี๋ยวจักหน่อยสร้างกันมากบไม้กบตอกกันนะ
อ่า
น่าสิประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละเพิ่นมาน่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าเพิ่น บางทีก็บ่อื่นบ่ฮื้อนะประมาณนี้แหละ
อ่าอ่า
เออเอาตาเดี๋ยวเมื่อก่อนพี่น้องไป เห็นอยู่น้องพันมามื้อเดียวบ่พอแม่ตู้หกปีครับ ฮะเมื่อผู้เฒ่ากะเห็นยังหาน้ำมะขามบ่ ขามหวานขามส้มนี่ ขามส้มบ่ เฮ็ดได้กิน
กินในมัน
อืม
เป็นยังมาขามแกเลย
โอ้ย
มาแกเลย
ฝาดบ่บ่ฝาดบ่
บ่แซ่บนะ
แซ่บ อืม ในมะขามนี่ก็ว่าแซ่บ บ่ฝาดแล้วเฮา
ข้างในมันบ่แก่บ่แซ่บ
อืม
กว่ายา
อืม
ในมันแบบมัน
มันดิ
อ้อ
โอ้โอ้ เก่งดีครับก็ได้
ได้แนวหนึง
ได้หน่อยหนึง
เติงหน่อยตกแน่เด้
ๆองขึ้นมาหน่อยองขึ้นมาหน่อย
เอามาเขาสิกลับมาย้อนถามอีกทีจักโมงบัดนี้
ใส่โมงก็มาตึกมันนี่
แม่นไปจักบ่ถือก็ดีแล้วนะ
มันจะ มันจะห้า
สี่โมงครึ่ง
กลับหัวกลับหาง
โมง
เอาทั้ง
กระโปรงกระพังทำไม
เอาทั้งรักมันออกเลย โอ้ย เนาะ กลับหัวกลับหางแล้วใส่มุ้งก็ได้
แนวคนบ่เคยมีมันตื่นเต้นเนาะ
โอ้ยตื่นเต้นเกินเลยทางนี้ปะ
อืมตื่นเต้น แม่น เออตื่นเต้นใส่มุ้งบ่ถือข้าง
มองขนมก็คือดีใจพอแหงพอตายแล้ว
มุ้งขนม
มันจะหันห้าโมงเลยชม
เอาถูกกระเบิ่งอีกรอบอ่ะ
นะมันกายเลยเลยอันนี้อันนี้
สี่โมงสี่สิบป่ะนี่ เออ เออบัดผู้ว่าถามตัวชิฮู้แล้วใส่มุ้งผู้ว่าถามว่าจากมุ้งนี่เบิ่งมุ้งบ่ถืออายได้
อ่าโบจ้ะ
ผู้ว่าถามมาจากมุ้ง
บ่มีนะเอาเสื้อกันยาปกอันนี้นี่
เอาก็ยังเห็น ยังเห็นเด้
เออบางเทื่อก็เห็นเนาะ
เออ
เออ
บ่เห็นนะ
มันจังว่าจังว่าอันตัวใส่เสียกันสั่นเลย
อ๋อ
อืมอายผู้บ่าวได้เบิ่งมุ้งกูเป็น
ก็ว่าเอาไปถามเขาแล้ว
ขนาดกระเจ้าเขียนได้ยังบ่รู้จัก
นั่น เขาเขียนด่าบ่นะ
ว่าถ้าเขาเขียนได้ยังบ่รู้
เออ
ส่วนหลายเขาบ่เขียนค่ะ
อืม
เขาเขียนเลย
บ้าเลยวะ
เขาเขาด่าแล้วติ
อีควายมึงบ่ตามกู
<laughs>
ยังหัวเฉย
อืม
ก็ยามันตอบพูเนาะ
อืม อืม
อืม
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
อืม
อืม
แห้งก็เจ้าบ่รู้จักแห้งก็ก็จะว่าโอ้ยเขียนหักน้องบ่อาย
โอ้อ้าประตูเลยเห็นอย่างไรพูดกองเข่ามันอ่ะ
เลย
เฮ้ยเมื่อกองเข่ามันอ่ะ เออ เมื่อระบาดเนี่ยโยไว้เมื่อกองเข่าใส่ประตูก็ เพราะว่า มาบ่เห็นเนาะ
ว่าตัวไหนบ่ไกล
พ่อแล้ว
ตอนขึ้นไปบ่มีแล้วใหม่จ้า
เออเออแมน คือ โอ้หลักไม่เพิ่น อืมคือ
ว่าหลักหลักแย่มะขามชื่อ
เนี่ยคามมันเอามือเลย
เอาไปปาดให้ต้นมะขามตัวนี้นะ
อืม อืม โอ้
ไปกินในมันใจด้วย
ไว้คือ เอาไปติดไม้ติดมือมานำเลย หนาววะพัน
เนาะ
บัวหนาวแล้วแกเสียสามตัวเลย
ได้สามตัวลูก
สามที่สอง
สอง
สองวะคัก คักก็เสียเรา ใส่ชูกันต่ำวะ
เนี่ยเลย เลยพากว่าปะปุ่มตัวแน่นะ ไปห้าหนึ่งวันคือชัดละกัน
คือไปพูดเลยบ่น่ะ
มามาคัน
บ่คามยังอย่างบ่ได้พูดละรอหัว ไปทางใดไปพี่บ่ เมื่อเลยบ่น่ะ อืมเมื่อกับ เมื่อเลยไปมันบำ อืม กองข่าวซอยประตูนี่พัน กองข่าวซอยประตูพี่ เสียงแล้วนะละกองผู้เดียวแล้วน่ะ มีตู้เห็นยังฉัน
นั่งอยู่ใส่
นั่งอยู่
แมน
โดยโดยสบายดี
หิวน้ำ
ขึ้นมาตะเกียวเขา
โน
เกี่ยวเขาล่ม
โอ้ย
ดอยฮะ
ฮะ
พี่ตะคอยดูดอย
จะมันอย่ารอยเลยเลย
ดอยจะดูแฟนข่าวบางข่าว
เกี่ยว เกี่ยวเขาล่มเอาไว้ประตูเนาะ
โอ
แม่ตะวันจะโรย
้
ล่มก็ล่มบ่เสียใครอยู่เนาะ
เชี่ยแล้วเนี่ยโมเกต
อืม
นี่นางนี่ว่าแม่ฮะปะเชียวกูลูกเอ้ย
<laughs>
เกี่ยวข้าวลมให้ยังนอนลุง
ฮะ
เกี่ยวข้าวลมให้ยังนอน
เกี่ยวกับเราอย่างนอน
หางเกี่ยวแบบนี้ได้แล้วก็
เอ้ยปะเชียวโอ้ย้ลูกเอ้ยสั่งว่าเอาเจ้าชีวิต
เฮ ยเนาะ บ่ไหวเลย
เจ้าชีวิตได้นี่แม่ให้แตกแต่เจ็บอันนี้
อืม ฮะ
เจ็บเป็นประดองเลยลูกเอ้
อื
ยมันแหนอยู่
ม
แยดแยดเจ็บ
เออเมื่อยก็ให้ลูกให้หลานนะเกาะมันแล้วจ้ะ
แต่ว่าว่าเขาจะเข้าแล้วเขาก็แห้ง
อ่าน
โอ้ย
<laughs>
บอกกับเขาว่าชวนว่าแม่ปะเชีย
เออ
ว้าวในได้ลูกเอ้ยเจ้าชีวิต
อืมเจ้าชีวิตได้เขาเนาะ
เฮ้ย
อืม
คำกับเขาอะไร
อืม
กันมันบเลียงเฮาเลยตายเยอะ
แม่นเนี่ย
กันเพิ่นได้จากเฮานี่ชองสามปีก็ตายอ่ะ
อืม อืมโอ้ เป็นจากเขาสามหมื่นเนี่ย ก็เห็นลายแล้วเขา
โอ้ ว้าว
อืม
อดเอาหันแล้วตอนนั้น
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างประตูก่อนมาพี่น้องพัดมาซอยประตูเนี่ย อืมดูแล้วกัน
ใช่แล้ว กูมา
ฮ่าหมกบวบเหรอ
เสียง
พี่น้อง เป็นร้ายหมากเต็มเนาะ ผู้น่ะหมูพระจะลงน่ะพันพัน ลุงเลยแล้วบอกเรื่องหมูกินนี้มากระทุน ไล่แล่นรถ ฮึบเออ อืม เออ แล่นมาของล่มบางงางคือมื้อนั้นหัวซักกระเทียมกุนรถ <laughs> โอ้ย อืม อืม เออ เฮ้หาเกิบบานนี่ เห็นบ่ ฮะ ทั้งหลังตัวพุ่นนั้นปิวทั้งหลังตัวพุ่น มันปิวทั้งหลังตัวอีก เออ เห็นแล้วตีเอาว่าบัดนี้ ตีเอาก็ ไว้เนาะเขานี่มันหล่นง่าย
ลงนี่เนาะว่ามัน ไม่อยากแห้งบันได
อืม
มันชุ่ม
ยังไม่อยากแห้งเขาต้อง ตีเป็นหมากตากหมาก ถ้าผมถ้าว่าหมูเขาคุ้มไม่หึงนี่มันสี อันนั้นมันสีเน่า มันสีอนนาหมู
เป็นน้อย
อืม แต่งออกเลยแหละ
น้ำหมอก
อืม
อยู่ตัวไหนดาวเป็นกีตาร์พะ
แล้วเราก็เลย
อันนี้ฉันไม่ได้เก็บกองมาใช่
บ่อันนี้มันยัง
มันยังเขี้ยวอยู่เลย
อื
มันแห้ง
ม นี่ยังแห้ง ประมาณได้จักสอบตู้นี่
ประมาณได้ชีชอบห้าชอบ
เกินหาหาสอบแล้วเนาะ คำสิได้
อยู่หาหกศอก
อืม ประมาณนี้แหละ
ค่อยเพิ่มอีกได้ชอบ <laughs> แต่มันไม่ได้
อืม คำบทเสียทุนมันจะได้อายุสิบเนาะ
เออได้
อืม
ปีกายนี่ก็ได้ชิมหก
ได้อยู่สิบ
อืม
สิบปลายนี่แล้ว
แต่มันเสียเบิดคักดี
มันเสียแห้งเลย
อืม
อันนี้ก็เสียเลย เสียลายเติบ
อืม เสียจนเบิดอีเลยพี่น้องเลย เครื่องหนึ่งเลยนะ
เสียครึ่งหนึ่งเลย
อันนั้นมันต้องดำห่างเนาะ
โดย
ดำมันห่างกว่าเก่าบัดนี้ เพราะว่ามองทุ่มนะเพราะมันเป็นอันนั้นน่ะ
บอกคันมันบ่มีน้ำมัน ก็บ่ลมปานใด
เออ
นี่มันตามมันลมมันน้ำ
น้ำเป่งบ่ตกติ
น้ำยังบ่ทันบก
เป่งกับเป่งบ่ได้เนาะ <laughs> มันมันเป่งบ่ออกแบบว่ามันอยู่กลางเป็นเป็นขึ้นนองเลยนะพี่น้องเลย อืม
โอ้รถกัน
อ่าเห็นเนาะค่ำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวงวดที่ เมื่อก่อนได้อบัดนี้เด้อ
โดย
เมื่อโดยสบายดีเด้อ โดยโดยโดยเพราะว่าบ่กล้าออกขับคือบ้านญาติญาติพี่หลอก
มีหลักฐาน
พี่ละทางพี่น้องเลย อืมมุงหลังคา เรียบร้อย อืม ไปปากกระตาด ปากกระจาดมาขังบ้านนี่ ขังพอ มันนั่น เดี๋ยวเสียมันไข่นอกพี่น้องเว้ยวันนี้พอมันไข่อยู่ในเขายากออกยาก ทางไว้หลายเนาะ พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายพี่น้องเนาะก็มาแวะเวียน อัปเดต คือเก่าพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องจีเบิร์ดจะกูจะคนที่เข้ามา ติดตามรับชมให้กำลังใจเด้อสำหรับคลิปนี้ บายดี